สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่แบบ เราไปต่างจังหวัดหรือไปชลบุรีอย่างนี้ เราก็เอาไปด้วยนะ ก็มาดูที่ชิ้นแรกนะ แป๊บนึงนะ ชิ้นแรกก็เป็นเอิม นี่นะ ดิงดองคือแบบเราชอบมาก คือไปไหนไปกันอะ ชิ้นแรกคือดิงดองนะ ชิ้นที่สองรองเท้ากะปิบาลซันสีชมพู คือแบบเป็นสกุชชี่ที่แบบ เราค่อนข้างปลื้มนะ เพราะคาปิคือคาปิเราก็ค่อนข้างชอบนะ แต่เป็นพวกไส้ไหลอย่างนี้ เราจะสะสมแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบอะไรมาก ต่อไปเป็นปังแผ่นอูมามิ คาวาอิออนเซ็นอะไรก็แล้วแต่นะ ชิ้นที่สี่เป็นช็อกบอลนะ ชิ้นที่ห้าเป็นสกุชชี่ตัวนี้ คือแบบตำหนิมันเยอะแต่เราเอาติดตัวตลอด ไม่เคยแบบเอาห่างตัวนะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนกวนนะต้องขอโทษนะ ชิ้นต่อไปตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะ แพนด้าบ้านจัมโบ้ โบแดงนะ ต่อไปเอิมเป็น โดนัท
ดิฉัน เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง
อันต่อไปเป็นตัวชูครีมสีน้ำตาลเข้มนะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะ คือแบบก็ต้องเอาไปอยู่แล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้เอาไปไหนไปกัน คือติดมาก คือแบบมันแบบสโลว์มากนะ แบบในถุงกับเนื้อจริงจะไม่เป็นเหมือนกัน ในถุงจะแบบ อย่างเงี้ย คือไม่ค่อยจะสโลว์อะ แต่แบบนุ่มๆ แต่พอแบบแกะถุงออกมาคือแบบ รักมาก เนี่ยดูดิ เราชอบเพราะตรงลายมันด้วยแหละ แล้วก็หน้าตาน่ารักมาก ก็คือแบบ ก็คือแบบถ้าคลิปนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษนะ หรือจะหรือถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเรา เราต้องขอโทษนะ เพราะตอนนี้ เราเตรียมสกุชชี่ที่แบบจะเอาไปด้วยเนาะ
วันนี้มันเป็นรายการที่ดูวังเวงอ่ะ มันเป็นรายการเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น
นี่ วันนี้ก็บ๊ายบายนะ ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย